แหละ <coughs> สมาธิอันใด ที่บ่ประกอบไปด้วยศีลสิบ่ประกอบ ไปด้วย ปัญญาเพื่อแนวทางของการดับทุกข์หรือพ้นทุกข์สมาธิอันนั้นเป็นมิจฉาสมาธิ สมาธิอันใดเป็นไปเพื่อ ลาภสักการะ หรือเพื่อ เหตุใส่ผู้อื่นให้เกิดความเจ็บปวดเจ็บป่วย สมาธินั้นเป็นมิจฉาสมาธิเป็นสมาธิที่ให้โทษ อย่างเช่นเขาใส่หุ่นใส่ห้อยนั่นเอง เขาก็มีการทำสมาธิคือกันเด้ แต่เป็นไปเพื่อลาภสักการะเป็นไปเพื่ออำนาจ เป็นไปเพื่อ ข่มเหง บ่แม่นเมตตาสมาธิอันนั้นเป็นมิจฉาสมาธิ เคยอ่านอยู่ในหนังสือเวลาเขาสิ เฮ็ดอันอิหยัง เสกหนังเข้าท้องอย่างสี่เคยอ่านแต่ในหนังสือดอกเฮ็ดบ่เป็นครับ เขา สิเพ่งแผ่นหนังบักใหญ่ซ้ำที่เฮานั่งนี่ล่ะ เขาก็มีการจับลมหายใจคือกันแต่ว่าเป็นคำสวด ยาวๆแล้วก็กำหนดให้ย่อลงน้อยๆบัดนี้ ย่อลงน้อยๆแล้วเขาก็สิ เอาหุ่นตัวนั้นมา พอตัวนี้ย่อลงต่างหากตัวหุ่นนี่จับต่างหาก แล้วก็ใช้การเคลื่อนย้ายตัวนี้ มาเข้าอยู่ในตัวหุ่นปุ๊บเข้าไปแล้วก็ไปขยายในท้องผู้นั้นจังซี่นะ นั่นแหละเป็นสมาธิอันนั้นเป็นมิจฉาสมาธิ สมาธิเพื่อความมีอำนาจเพื่อลาภสักการะเพื่อยศเพื่อชื่อเสียง เป็นบาปเมื่อ เป็นบาปสมาธิลักษณะนี้ ฉะนั้นสมาธิอันใดที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ของเฮาเองดับทุกข์ของเฮาเองอันละจึงเป็นสมาธิอันประกอบไปด้วยอริยมรรคคือศีลสมาธิและปัญญา คำว่าปัญญาแปลว่ารอบรู้ด้วยล่ะ เป็นไปเพื่อความรู้ทางเป็นไปเพื่อท่านทัศนะเป็นไปเพื่อ ทัศนวิมุตตินะ คือแนวทางของความหลุดพ้นนั่นเอง มันบ่ได้เบียดเบียนไผในความหลุดพ้น สมาธิอันใดที่เป็นไปเพื่อความเบียดเบียนอันนั้นเอิ้นว่ามิจฉาสมาธิ ก็เว้าให้ฟังมั่งแนวจังซี่เนาะ เพราะว่าเฮาอาจจะเคยได้ยินได้ฟังหรือเบิ่งในโทรศัพท์ ในเฟซใน อันนั้นแหละเทศ องค์อื่นๆที่เขาเจ้าเทศเฮาอาจจะได้เคยได้ยินได้ฟังเฮาก็มาเทียบเอานำอีกแบบนึงแล้วก็ไปประมวลกัน ประมวลลงโตของตัวเองนั่นแหละทำความเข้าใจ เพราะว่าคำบอกคำสอนมันหลาย ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละองค์เพิ่น องค์ใดที่สอนที่บ่ประกอบไปด้วยลาภสักการะ หรือนำบุคคลใดบุคคลหนึ่งไปเกิดศรัทธากับตัวเององค์นั้นแหละจริง ไปจังสั้น เท่าที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ที่เฮาพอนับได้นะ หลวงปู่อินทวายสันตุสโกวัดป่านาคำน้อยจังซี่ หลวงปู่บุญมา พูนอยู่สว่างแดนดินพุ่นล่ะ องค์หนึ่ง หลวงตาสิริอินทสิริ อยู่เขาสวนกวางขอนแก่น นะครับ หลวงปู่ หลวงพ่อ อาจารย์คมอภิวโรอีกองค์หนึ่ง หลวงพ่อเจือน ศรีสะเกษองค์หนึ่ง สุรินทร์หรือศรีสะเกษละ องค์หนึ่ง สุรินทร์ ที่เขาเจ้า สั่งสอนแนวนี้ แนวพ้นทุกข์อย่างเดียว บ่ได้เกี่ยวกับสิ่งอื่นเลย อาจารย์คมอภิวโรเพิ่นเป็นพระมีรูปงามพร้อม วาจาเพิ่นก็คมดี อธิบายธรรมก็เข้าใจง่าย องค์หนึ่ง แล้วก็หลวงปู่ไม้ อินทสิริอีกองค์หนึ่ง นี่มันนับได้หนึ่งเด้นับได้ พอ10บบูที่ว่ามาเมื่อกี้นี่ จังว่าที่เขาเจ้า เป็นที่แน่ใจว่าเขาเจ้าบรรลุนะ ที่เว้าออกมานี่คือ นับก็ได้แม่นบ่พวกเจ้าว่า พระดีๆนี่ พระแท้ๆเลย นับก็ได้ คำเว้าของหลวง พ่อเยื่อนจังซี่ บอกง่ายกับฟังง่าย แต่ว่าเป็นแต่เฮ็ดยาก เพิ่นบ่บอกวิธีแต่สร้างเขาเลย เพิ่น มีแต่ให้หยุดคิดอย่างเดียวเด้ เพิ่นฟาดแต่จุดหมายเลยเด้เพิ่นบ่สนหยังแล้ว แบบเดียวกันเพิ่นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ดุล จังซี่ ก็เลยเป็นอุปนิสัยแบบนั้น เพิ่นบ่ค่อยอธิบายแบบ ทุกๆรายละเอียดปานใด ก็มีอยู่ดอกนิดหน่อย บ่เว้าดู ว่าบอก ทางพระอริยะเจ้า หาผู้ใดไปอยากไปกราบเพิ่นจังซี่ หลวงปู่น้อย ห้วยน้ำริน ใกล้ๆบ้านแหละ ขอนแก่นกระนวน องค์หนึ่ง มันก็บ่ค่อยบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการที่ทำให้เกิดสมาธิหรือถึงสมาธิหรือวิธีที่ทำจิตให้ผ่านอาการต่างๆอันเกิดทาง ปีติเกิดขึ้นกับร่างกายความรู้สึกแบบใด เขาเจ้าก็เว้าผ่านไปโลด เว้าแบบหาอย่างไปโลดนะเว้าอยู่ หังบ่จี้เอาใส่คือเฮา ของเฮามันจี้ใส่บอกเบิดทุกความรู้สึกอีก ขนาดนี้ยังเป็นตะสูนอยู่เนาะบ่เข้าใจหยัง แค่ยังเป็นตะสูนก็ยังไปก็เลย ป๊าดตัวป่านนี้แล้ว <laughs> อะไรจังว่าโอ้ยป่านนี้แล้วยังบ่เข้าใจอยู่ ถึงว่าบอก เพื่อได้ไปทั้งนั้นทั้งนี้ แวะกราบพระอริยะเจ้าเพิ่น ว่าเฮาไปทั้งคือมีพระองค์นั้นมีพระองค์นี้อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องระลึก เข้าใจว่าเป็นเครื่องระลึก บ่แม่นเว้าม่วนนัวหัวม่วนกันไปนำทางแล้วสมมุติว่าไปโคราชก็เว้านัวหัวม่วนกันไปนำทางแต่พอแต่เฮาได้ยินจังซี่เอ้าอยู่โคราชนี่พระอรหันต์นี่ว่านั่น เป็น พุทธธรรมสังฆานุสติขึ้นมาแล้ว เห็นบ่ล่ะ อาจารย์ว่า พระอาจารย์องค์นั้นองค์นี้นั่นเป็นสังฆานุสติขึ้นมาล่ะ แต่ไปทางคุณวัดป่านาคำน้อยโอ้หลวงปู่อินทวายนั่นก็เป็นสังฆานุสติขึ้นมา คือเฮาเห็นดอกไม้นั่นแหละ บอก บุญเกิดจากตาแค่เห็นนี่มันก็เป็นบุญได้แล้วมันสงบเย็นใจดีแล้ว มันเกิดแบบไรยาย เกิดแบบไร บุญเกิดจากตาเอา <laughs> นี่แหละเป็นตาศูนย์ครับว่าซั่น <laughs> ยิ้มใส่ปานบาสิวดาได้ตอนนี้หังยิ้มหังดาหูจักว่า <laughs> เห็นดอกไม้ปึ๊บโอ้กูอยากเอาไปบูชาพระเด้มันเป็นพุทธานุสติแล้วนี่บุญเกิดจากตา บาปก็ยังเกิดจากตาได้บุญก็ต้องเกิดจากตาได้คือกันตัว บุญเกิดจากหูบาปก็เกิดจากหูได้คือกันเห็นบ่ จากจมูก เป็นไดเอา จากจมูก หอมแนวกินก็อยากเอาไปท่านตัวง่ายคือหยังนี่เนาะ โอ้ยเป็นตาแสบแทน <laughs> กิน โอ้กูอยากเอาไปให้พ่ออีแม่กูกินเด้หรือว่าเอาไปใส่บาตรเด้ทำบุญนั่นนี่เด้ก็ว่าไปที่ จากลิ้นจากกายจากใจมันมีเบิดนั่นแหละ บุญก็เกิดจาก ตาหูจมูกลิ้นกายใจได้บาปมันก็ยังเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจคือเก่า นั่น มันเลือกกาลเลือกเวลาบ่คำว่าเวลาบาป ยกตัวอย่างเช่นความ โมโหใส่คนกัน ผู้นั้นผู้นี้เวลาอารมณ์อันใดที่มันกระทบ กันในความที่บ่พอใจนี่สูนปึกขึ้นโลด นะวืดขึ้นโลด เกิดหน้าแดงเบิดหัวใจก็สั่นพร้อมร่างกายในเนื้อก็เส้นพร้อมแน่มันว่ายังบ่ได้เลือกกาลเลือกเวลาบุญก็บ่เลือกกาลเวลาคือกันตัว พอแต่เห็นดอกไม้ปั๊บนึกถึงพระธาตุเจดีย์นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงอันใดที่เฮา เอาไปเคารพบูชาทั้งหลายแหล่นั่นแหละ ฝึกให้มันชิน ฝึกให้มันชิน ชินในการให้เกิดบุญ สงบได้กุศลก็เกิดตามเองดอกนา ถ้าสงบได้แล้ว ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนั้นเฮาก็แก้ได้เองนั่นแหละกุศลคือความฉลาดปัญญามันเกิดจากความสงบนี่เอง มีแต่คิดกับคิดใส่แต่มันที่สิหาเงินหาทองใส่แต่มันที่สิเอาชนะจังซี่ ความฉลาดบ่เกิดเด้นะมีแต่ความทึบเด้นะคิดบ่ออก คือเวลาอัน คุยกันเวลา เถียงกันจังซี่คิดบ่ออกเด้ ตื้อตันเอื้อเอื้ออยู่ ไปแปลงเป็นคำเว้าเขาบ่ได้เพราะว่าหยัง <laughs> มันบ่หยุดสติมันบ่มีเนาะ แปลงเป็นคำเว้าสิต่อสู้กับเขาจังซี่บ่ได้ แต่ก็แค้นขึ้นมาในใจกึกเกิด มันคือยายเพนกวินได้ยายเพนกวินเราเร็วอยู่เด้ หยุด พวกเจ้าจะมาทางไหนไปทันทีเลยเห็นว่าละกาเด้ ไปหนีไล่หนีโลดนะ มันสิคิดออก <laughs> ก็คือความสูญกับความสูญเลยโมโหกับโมโหมันปราบกันบ่ได้หรอกมีแต่ฆ่ากันตาย ธรรมะเท่านั้นที่แก้โลกได้โลกแก้โลกบ่ได้ เข้าใจบ่ล่ะคำว่าจังซี่ ปัญหาของโลกเอาปัญหาของโลกไปแก้กันแก้บ่ได้ความอยากแก้ความอยากบ่ได้ ฉะนั้นเอาธรรมะเท่านั้นไปแก้ ฉะนั้น ต้องมีสติบัดนี้ ข้อสำคัญมัน ระลึกถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ในอันให้มันเกิดบุญซะก่อน ตาเห็นดอกไม้ ตาเห็นกล้วยตาเห็นขนมก็สร้าง อยากเอาไปให้อีพ่ออีแม่กูกินเด้ก็เป็นบุญแล้ว อยากเอาไปทานเด้ก็เป็นบุญแล้ว เข้าใจบ่ล่ะบาดนี้ บ่มันว่าให้เห็นแต่ดอกไม้อย่างเดียวนี่แต่ปกติว่าแต่ดอกไม้ดอกไม้บ่ เบิ่งได้สิคิดอิหยังออกบ่พวกนี้ว่า บ่ออกอีหลีเนาะ <laughs> เป็นตาศูนย์บ่ล่ะ นี่เว้าแต่เรื่องว่าตาเห็นดอกไม้อยากเอาไปจังซี่จังซี่ตาเห็นแนวกินมันก็อยากเอาไปเป็นบุญได้ทั่ว ตาเห็นแนวกิน แม้กระทั่งว่าตาเห็นต้นไม้อู้อยากเอาไปสร้างศาลาเด้ก็ยังคิดออกให้มันออกนะเว้ยเนาะ อันนี้ เว้าแนวนี้ก็คิดออกได้แนวนี้เอาโลด แตกออกในปัญญา <laughs> ให้มันรอบรู้ออกแน่ว่าตาเกิด ตาสิ่งที่ตาเห็นสามารถน้อมถึงความสงบได้บุญได้ แต่ขนาดเขาตีงัวตีควายอยู่นั่น ก็ยังสงสารมัน นั่นแหละบุญ แม่นบ่ล่ะ ก็จังสั้นแล้ว นี่มันตั้งหลายเนยยะหลายแบบหลายอัน ขนาดตาเห็นเรื่องรุนแรง หลายๆนี่เกิดความสลดใจขึ้นมานั่น ก็เป็นบุญคือกันตัว เฮ็ดให้เฮาบ่อยากเกิดเนาะเบื่อ โอ้ฮอดบังสุดมันเลยบัดนี้ <laughs> เป็นไรยายล่มมือนี่
มีแต่โล่งบ้าง บ่ มีแต่หัวใจเจ้าของเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ คือมันสิออกมาทางนอก
ตัดสินใจตายบ่ล่ะ
บ่ตายค่ะ ได้ยินแต่เสียงเต้นซื่อซื่อ
เวลามันสิออกเวลามันสิมีเครื่องทดสอบเฮา เฮ็ดให้เฮาเกิดความรู้สึกย้านตาย หายใจบ่ออกเป็นตีบตันแล้วก็เป็นอีหลีพร้อมในใจนั่น บ่ ปัญญาต้องแล่นเข้ารองรับทันทีเอาตายก็ตายที่ในเมื่อทุกคนเกิดมาก็มาตายอยู่แล้วในระหว่างความตายสิหนีไปไสได้ ถ้าสิตายตายก็พระพุทธเจ้าตายตอนนี้เดี๋ยวนี้ทั้งดี บ่สนใจเลยว่าบ่สนใจอาการนี้ สนใจเฉพาะ ลมกับ คำบริกรรม มันก็ปั้วไปเองหรอก น่องเนื่องกันนิดหน่อยถ้าเฮาตัดใจจังซี่ปึ๊บมันสิเนื่องกันไปเลยเพื่อเลย ไปเอง <coughs> นั่นแหละเป็นจังซั่น มันสิมีเบิดนั่นแหละเครื่องทดสอบเฮาเอง เครื่องยึดมั่นถือมั่นที่เคยมีอยู่คือคนเคยย่านตาย แล้วก็ความห่วงอะไรอย่างต่างๆกับทรัพย์สมบัติต่างๆที่มีวิญญาณและบ่มีวิญญาณนั่นแหละลูกผัวนั่นแหละทรัพย์สมบัติที่มีวิญญาณงัวควายมันนั่นแหละ ไก่มันนั่นแหละ หลายๆอย่าง หมูหมามันนั่นแหละ แมวมันนั่นแหละ ทรัพย์สมบัติที่มีวิญญาณ อันที่บ่มีวิญญาณก็ไร่นาเด้เฮือนเด้ซั่นทองเงินมันนั่นเด้รถมันนั่นเด้ซั่น นั่นแหละ คน ยังบ่อยากตายเพิ่นว่า อันหน้าก็ว่าทันได้ปันลูกก็ว่าทันได้ใหญ่ซั่นบุ้ยปานว่ามันสิเลือกได้ เพราะนั้นคำว่าพร้อมบ่มีสำหรับธรรมะมีแต่คำว่าทนและฝืน แล้วก็เพียรพยายามมาเนาะ นั่นแหละต้องอดทนต้องฝืนมาเด้บืนมา ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำ เห็นบ่ล่ะ มันบ่ได้เลือกว่า ให้วิทย์หนี้วิทย์สินก่อนเด้ จังสิมาเนาะตายก่อนเบิด เมื่อถึงเวลานั้นจังสิไปดอกโอ้ยเฝ้าเข้าวัดตะไว้ตะว่าแท้นอ บ่ทันเฒ่าอยู่ว่ะ แต่ว่าเฒ่าแล้วก็ว่าอีกแบบนึงเด้บัดนี้ ส่วนมากบ่ได้เฒ่าตายก่อน <laughs> จักว่าล่ะ คนเป็นเบิดบุญก็มีเด้อสิบอกให้ บ่ว่าแม่นเด้อคำว่าคนตายเบิดบุญน่ะ คนเป็นเบิดบุญก็คือคนที่เฮ็ดอิหยังบ่ขึ้นจักอันจักอย่างเลย ไปติดต่อไผก็บ่ได้รับความร่วมมือไปค้าขายอิหยังก็ขาดทุน เป็นศูนย์ไปเรื่อยศูนย์ไปเบิดล่ะ เฮ็ดไปมาตีบตันหาหยังก็บ่ได้ มันจะเอาบุญมาได้ให้เทวดาเขามาอยู่ใกล้มัน มันบ้านหลังนั่นแหละเราคนเป็นเบิดบุญ มันบ่แม่นโอ้ยเบิดบุญแล้วคนตายว่าซั่นจักแล้วเขาได้บุญหลายกว่าเก่าก็บ่ฮู้เด้อันตายอ่ะ นั่นแหละ พวกคนเป็นเบิดบุญเพราะคนเฮาใส่ทุนเก่าได้มาเกิดนี่ ใส่ของเก่าใส่ไฟใส่ไฟมันเบิดได้บ่ได้ใส่บ่เอาของใหม่สร้างเพิ่ม อันดับแรกได้เกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นบุญสูงสุดแล้วในความเป็นมนุษย์ พวกเจ้าเทียบแต่ โพ่นปวกโพ่นเดียวเท่านั้นมันหลายกว่าคนแล้วในโลกนี่ซ้ำ คิดเบิ่งเอาที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าใบไม้ในกำมือกับในโลกอันใดหลาย นี่แหละความเกิดเป็นมนุษย์นี่ซ้ำนี่แหละ นี่เพิ่นเทียบให้ฟังให้เบิ่ง ขนโคกับเขาโคหลายๆกันเฮ้ยก็ขนมันแหละเนาะ นี่แหละถ้าสิเทียบแล้วกับคนเกิดนะได้เกิดเป็นคนซ้ำนี่แล้วกัน พวกเฮาคิดไปไกลๆเบิ่งดู ตั้งแต่ปวกอยู่ในวัดเฮามันก็หลายกว่าคน10โลกแล้ว เนาะปวกอยู่ในวัดเฮาเนี่ยหลายกว่าคน10โลกบ่ว่าแต่ในโลก โพ่นเดียวมันก็หลายกว่าคนคน 7,200 กว่าล้านคนหนึ่ง เที่ยวตายเที่ยวเกิดอยู่เพราะสนิทคอยเพิ่มคือเก่า คน 7,200 ล้านปวกอยู่ในนี่มันเท่าไรล้านล้านเท่าไร 7,000 ล้านล้านล้านไปแล้วนี่ นี่แค่สัตว์ชนิดเดียวเนาะ พวกเจ้าเคยเทียบจักเทื่ออยู่บ่ล่ะ พวกเจ้าเคยนั่งพิจารณาเทียบเบิ่งว่า โอ้ยถ้าปวกชนิดเดียวนี่ ถ้าปวกเบิดโลกนี่สิเท่าใดนี่ เนาะ นี่เอาเฉพาะปวกชนิดเดียว เอามดแดงดูบัดนี้ชนิดเดียวมดดำอีกปลาดุกปลาคอปลาเข็งมีเบิดพวกเจ้าเทียบเข้าไปหูยมันมากนะที่พระพุทธเจ้าเว้ายังหน่อยอยู่เอาโคเขาเดียวซะ <laughs> แต่นำมาเทียบหรอก นั่นแหละจังว่าบุญที่เฮานำมาเกิดเพื่อความเป็นมนุษย์นี่เอง ทุนเก่าก็มีเด้ บุญเก่ากับบาปเก่าก็มีคือเก่า แต่ว่าเฮานี่สิมีวิธีออกแบบใด นอกจาก ทำบุญทำทาน สร้างบุญใหม่ขึ้นมา จากของเก่าที่เคยมีอยู่นี่สร้างให้มันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น บาปอันเก่าก็นำบ่ทันเอง ให้ทำบุญหนีบาป แต่ว่ามันบ่ล้างบาปหนีได้ นะ บ่ได้ล้างได้กระเป๋าไผกระเป๋ามันเด้ เข้าใจว่าเราพญายศีล บุญกับบาปมันคนละกระเป๋ากันเด้อ บ่แม่นมันบ่ได้คืออันเฮาไปใส่หนี้เอาเงินไปใส่หนี้แล้วมันลบเด้ เฮาทำบุญนี่ แต่สมมุติว่าเฮาว่าวัดนี่กูก็ได้สร้างศาลาก็เป็นกูก็ได้เฮ็ดเบิดโอ้ยดีใจนี่คือเฮาคิดถึงบุญเนาะ เฮาคิดถึงบุญ บาดนี้ บาดไปคิดถึงบาปมันยังคือเก่าบ่พวกเจ้าว่าเทียบเอาเด้อ บาดไปคิดถึงว่าตอนนั้น โอ้ยกูฆ่างัวตัวนึงนี่ ยังคือเก่าบ่บาดนี่บ่ได้คือกันเด้กับเฮาไปยืมหนี้เขาแล้วเอาเงินไปใส่หนี้แล้วหายไปคิดพ้อแล้วสบายใจมันบ่ เนี่ยนี่คือทางวัตถุ แต่ว่าข้างความยึดติดในใจนี่มันบ่มีหายก็แล้วกันเด้ นั่นแหละจังว่าบาปกับบุญมันคนละกระเป๋าแบบนั้นเทียบ คนละส่วนกัน <coughs> เคยฆ่างัวแต่ปีที่แล้ว แล้วบัดนี้มาทำบุญบัดนี้ เนี่ย ได้สร้างวัดได้สร้างศาลาได้นั่งสมาธิ หลายๆอย่างก็เกิดความปลื้มใจดีใจเมื่อนึกถึงสิ่งนี้นั่น แต่ว่าพอไปนึกถึงบาปเด้ มันก็เศร้าคือเก่าเด้ นั่นแหละจังว่ามันคนละกระเป๋ากัน ฉะนั้นจึงทำบุญนี่ ทำบุญทำกุศลนี่ให้มากกว่า จนว่ามันลบตัวนั้นเองแต่ว่าเป็นนึกจังไดก็เป็นได้ล่ะ <laughs> ชินกับตัวนี้เลยจนว่ามันถิ่มตัวนั้นได้ถิ่มตัวบาปออกได้ คือบ่คิดพ้อเลย มันก็อยู่ของมันจังซั่น บัดนี้บุญมันสูงขึ้นบุญบารมีสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น มันก็ประหารกิเลสได้เองของมันเอง นะ ตัวนี้ก็เป็นอโหสิไปเลยเนี่ยบ่ได้ให้ผล เป็นจังซั่นนี่แหละวิธีเทียบเบิ่งเอา แม่นบ่ตัดสินเอาบัดนี้ บุญสิบ่ซอยจังน้อยอยู่บ่ครับมันเว้าบ่ซอยเจ้าแล้วถ้าไปนึกถึงบาปจังไดเจ้าก็ กังวลยามนั้นโลดแล้ว เห็นบ่ล่ะ มันบ่ได้คือกันเด้เจ้าเป็นหนี้ธนาคารเราจะเอาเงินไปใส่เขา ถ้าใส่แล้วดีใจโล่งใจเด้บ่มีอีหยังนั่นวะอันนั้นเป็นเรื่องของวัตถุอันนี้เป็นเรื่องของใจล้วนๆเจ้าเคยไปปาดคอไก่ไว้อยู่หม้องใด <laughs> ต้องไปคิดพ้อยามใดมันบ่ได้ลบไปเด้ เพิ่นจึงบอกว่าทำบุญให้มันชิน ชินจนว่ามันลืมไปเอง แต่ว่ามันบ่หาย นี่แหละจังว่าบางคนทำบุญมากๆไปตกนรก จิตใจเศร้าหมองนิดเดียวเอง ไปคิดถึงนิดเดียวขนาดทำบุญหลายๆอยู่ ฉะนั้นคำว่าทาน ส่วนมากคนเอาแต่ทานบ่เข้าใจภาวนาเนาะ เอาแต่ทานส่วนมากเวลาเว้ากันเว้าอ้างกันอยู่ดอกอุ้ยบางหัน10,000บางนี่100,000บางหันได้เฮ็ดจังซั่นได้เฮ็ดจังซี่ แล้วไปเด้ บ่คือภาวนาเด้ ภาวนานี่ซ้อมจิตใจของเจ้าของคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งไปแนวใดระงับเข้ามา เพิ่นก็บอกว่าเอาพุทโธเขาข่มไว้ขี้ไว้ มีความรู้สึกแบบนั้นบ่นี้ข่มไว้ บัดนี้เพิ่นก็สิแสดงธรรมแม่นบ่ล่ะ ชี้เหตุบอกอันผิดบอกอันถูกเปรียบเทียบไปมา จากนั้น ภาวนานี่บัดนี้ก็คือว่าอยู่กับพุทโธไปเรื่อยเรื่อยเริ่มมื้อนี้ภาวนาได้5 นาทีต่อเนื่อง มื้ออื่น6 นาที7 นาที8 นาทีไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย นั่นแหละ มันก็เลยควบคุมตัวนี้ได้ บัดนี้ผู้ควบคุมมันบ่ได้เดี๋ยวก็คิดถึงเรื่องเศร้าหมองกังวลมั่ง เดี๋ยวก็คิดถึงเรื่องดีใจมั่งทั้งดีใจแบบโลกมั่งนี่ มันจึงสามารถควบคุมได้ เพราะว่าภาวนา เพิ่นสิบอกวิธีควบคุมจิตของเจ้าของ คือความคิดทั้งหลายแหล่นะ วิธีควบคุมความคิดทั้งหลายแหล่ อย่าไปคิดถึงมัน แนวมันบาปคิดถึงยามใดก็เศร้าหมองยามนั้นวิตกยามนั้นกังวลยามนั้นเห็นไหม เลยบอกให้คิดถึงพุทโธมากที่สุด เพื่อหยังเพื่อบ่ให้ไปคิดถึงตัวนั้น คนไปทานหลายๆซะว่าเฮ็ดบุญทางทานซะ แต่ว่าบ่เคยนึกถึงความสงบอันเกิดจากบุญ เข้าใจว่ายายเพ่งขึ้น รับดีบ่ โอ้เอาพ่อเมื่อ